ด้วยความอยากมีงานทำ มีรายได้ดี ทำให้สาวชาวพิจิตรรายหนึ่ง ตัดสินใจไปทำงานต่างประเทศ จากประกาศโฆษณาหางานทำในสื่อออนไลน์ โดยที่ไม่รู้เลยว่าตนเองต้องตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์
ตอนนั้นเรารู้ไหมคะว่ารูปแบบงานเป็นยังไงบ้าง
ไม่เคยรู้ค่ะแค่บอกว่าแอดมินมีหลายอย่างแล้วแต่พี่จะเลือกแต่ก็คือหลักเลยแอดมิน
แล้วก็เงินเดือนที่ได้รับ
มันบอกว่าตอนนั้นอะมันที่บอกเลยบอกสองหมื่นแปดถึงสามหมื่นกว่านี่แหละค่ะ แล้วก็ถ้ามีเขาเรียกอะไรนะเปอร์เซ็นต์ค่าเขาเรียกอะไรนะพี่อีกอย่างนึงอะ ค่าคอม มันก็จะมีค่าคอมที่เขาบอกอย่างนี้ค่ะ
สำหรับเคสผู้เสียหายรายนี้นะคะ จะเป็นการค้ามนุษย์ในรูปแบบของการหลอกลวงทางออนไลน์นะคะ ซึ่งมาในคราบของ call center ก็มาทำการหลอกลวงเหยื่อใน ให้ไปทำงาน แล้วก็แจ้งว่าเป็นงานถูกกฎหมาย แล้วก็ไปทำงานที่ต่างประเทศ น้องก็ เห็นว่า เจ็ดสิบ วันคงไม่นาน ก็จะลองไปทำประกอบอาชีพนี้ดูที่ต่างประเทศ ก็ลักษณะงานก็คือให้นั่งดูก่อนว่างานเขาทำกันอย่างไร เมื่อนั่งดูไปสักพักหนึ่งพอเข้าใจก็เริ่มมีการให้ เอ่อ เอ่อ account ของ Facebook เพื่อที่จะมาบัญชี Facebook เพื่อที่จะมาทำงาน แล้วก็มีการให้สคริปต์ แล้วก็สอนให้ทำงานเอ่อเป็น call center ในการหลอกลวงคนให้มาลงทุน
ในความโชคร้ายยังมีความโชคดีที่ผู้เสียหายรายนี้ได้รับความช่วยเหลือและสามารถกลับมายังบ้านเกิดได้
สำหรับกระบวนการในการให้การช่วยเหลือเหยื่อของการค้ามนุษย์ในประเทศไทยเนี่ยเราดำเนินการภายใต้พรบ ป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะเราก็ต้องดำเนินการตามกระบวนการ การส่งต่อระดับชาตินะคะหรือ National Referral Mechanism หรือ เอ็น อาร์ เอ็ม นะคะซึ่งเป็นกระบวนการที่ จัดให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยได้มาทำงานบูรณาการร่วมกันนะคะซึ่งระบบนี้จะเอื้อในเรื่องของการทำงานให้การช่วยเหลือเหยื่อเนี่ยให้เป็นไปอย่างมีคุณภาพแล้วก็เป็นไปตามสิทธิมนุษยชนรวมถึงให้เป็น เ, พื่อที่จะเอื้อในการที่จะ ให้ เกิดการบูรณาการทั้งในภาครัฐทั้ง เอ็น จี โอ แล้วก็องค์กรข้ามชาติด้วยเมื่อผู้เสียหายเดินทางมาที่จังหวัดพิจิตรเนี่ยก็ได้มี ทางส่วนกลางกระทรวงพม.ค่ะประสานมาที่จังหวัดพิจิตรเพื่อให้ติดตามดูแลช่วยเหลือคุ้มครองเคสรายนี้ต่อไปนะคะ
บอกเขาว่าโอ้ถ้าไม่ได้พี่เนี่ยหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะกลับยังไงเลยเพราะว่า ไปอยู่ต่างแดนนะพี่แล้วคือ เราก็ไม่รู้จะติดต่อยังไงเพราะว่า ไม่รู้จักใครอะพี่ เนี่ยค่ะก็ต้องขอบคุณเขาอะ
การค้ามนุษย์เป็นภัยร้ายที่แฝงอยู่ในสังคมและสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน การรู้เท่าทันและป้องกันตนเองเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการหลีกเลี่ยงอันตรายนี้ หากเราทุกคนช่วยกันสอดส่องและแจ้งเบาะแส จะสามารถลดจำนวนผู้ตกเป็นเหยื่อและทำให้สังคมปลอดภัยมากขึ้นหากพบเห็นหรือสงสัยว่าตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ สามารถแจ้งสายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ศูนย์ช่วยเหลือสังคม กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อให้ความช่วยเหลือทันที ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร รายงาน